สวัสดีค่ะ มีตังสตอรี่วันนี้มากับ 10 ต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ปลูกแล้วรวยส่งเสริมเรื่องเงินทองนะคะ เป็นบทความจากบ้านและสวนนะคะ ใครชอบอ่านจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรบ้าง อันดับที่1นะคะ เศรษฐีพันล้าน ก็เป็นต้นไม้อวบน้ำที่ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ จึงเป็นพืชที่พบได้ทั่วไป เชื่อกันว่าถ้าปลูกไว้จะร่ำรวยทำมาค้าขึ้นนั่นเอง อันดับที่2รวยไม่เลิก ไม้ล้มลุกอายุหลายปีทุกส่วนอวบน้ำ ลำต้นใต้ดินเป็นหัวคล้ายหัวหอม มีความเชื่อว่าจะนำความร่ำรวยมาสู่ผู้ปลูก อันดับที่3เงินไหลมา ไม้เลื้อยใบสวยงาม นิยมปลูกในแจกันเพื่อประดับตกแต่งห้องได้ เชื่อว่าผู้ใดปลูกเลี้ยงจะร่ำรวยมีเงินใช้ไม่ขาดมือ อันดับที่4เศรษฐีกอดทรัพย์ ต้นไม้มงคล เป็นไม้เสี่ยงทายที่เชื่อกันว่าหากปลูกแล้วใบม้วนเป็นหลอด จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและร่ำรวย อันดับที่5เศรษฐีน้ำเต้าทอง เชื่อกันว่าหากใครปลูกเลี้ยงจะทำให้ค้าขายดี มีเงินมีทองมากมาย อันดับที่6เต่านำโชค เป็นไม้มงคลที่เชื่อว่าจะบันดาลโชคลาภ และหากพกติดตัวจะเกิดเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น อันดับที่7บารมีต้นไม้มงคล เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าหากใครปลูกจะมีบารมีเจริญรุ่งเรือง อันดับที่8ทับทิมเศรษฐี มีความเชื่อกันว่าปลูกแล้วจะร่ำรวยมีเงินทองเหลือใช้ อันดับที่9ว่านถุงเงินถุงทอง เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้ค้าขายดี เก็บเงินเก็บทองได้มาก อันดับที่10ว่านรางเงินต้นไม้มงคล มีความเชื่อกันว่าหากใครปลูกไว้หน้าบ้านจะทำให้ค้าขายดี แถมว่านชนิดนี้ยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 10 ต้นไม้มงคลเรียกทรัพย์ปลูกแล้วรวยส่งเสริมเรื่องเงินทองนะคะ ใครมีติดบ้านไว้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมีตังสตอรี่ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ